สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับโยโตโยต้ากับช่องฮักนะโตโยต้าคลิปนี้ผมจะพาทุกๆท่านนะครับ มาชมรถคันนี้เลยเป็นที่นิยมอยู่ทุกวันนี้นะครับ Fortuner สองจุดสี่ Leader S นะครับผม นี่เลยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าสีขาวมุกก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมก็จะเป็น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูมโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปด สาขาบายพาสนะครับผม คันนี้พิเศษยังไงก็คือตัว Leader S ตัวนี้นะครับ เราเอามาแต่ง แปลงเป็น GR Sport นะครับผม เหมือนแบบในรูปเลย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ ข้างหน้าเลยครับ ของเราได้เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนกระจังหน้าเดิม แล้วก็ใส่กระจังหน้าของเจ้าตัว GR Sport เข้าไปนะครับผมคันนี้ลูกค้าได้ทำการเพิ่มเข้าไปคือเป็นไฟนะครับผมไฟหน้า ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ เรียกว่าก้างปลานะครับผมแล้วก็ตรงไฟตัดหมอกเขี้ยวตัวนี้นะครับผม ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นแบบสีขาวสีเดียวตัวรถหรือว่าจะเป็นสีดำนะครับผม แล้วก็ช่องลมขาวนะครับ นี่โลโก้แก้วครับผม นี่เลย อันนี้คือด้านหน้านะครับ นี่เลย เมื่อทำการแต่งเป็นตัว GR Sport แล้วสิ่งที่ได้มาเพิ่ม อีกอย่างก็คือจะเป็นกระจกมองข้างครับ นี่เลยจะเป็นสีดำเงาครับผม อันนี้คิ้วซุ้มล้อปกติจะเป็นสีดำนะครับผมสีดำด้านคันนี้ ลูกค้าทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับล้อตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าอยากอัปเกรดอยากเพิ่มอยากเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้ครับผมทางเราจัดให้ได้เสมอครับ นี่เลยมาดูด้านข้างแล้วก็คันนี้ครับ ปกติตัว Leader S ตัวนี้ครับหลังคาจะเป็นสีขาวหรือสีเดียวกับตัวรถแต่คันนี้ทำเป็นสี ดำนะครับผมทำเป็นทูโทนครับ เพราะให้เหมือนตัว GR Sport นะครับผมนี่เลย หลังคาดำครับ เรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ แล้วก็ ด้านบนครับสปอยเลอร์ คันนี้ก็ทำสปอยเลอร์ด้านในตรงนี้ครับด้านล่างนี่ ทำเป็นสีขาวนะครับผม นี่เลยนี่ดูหลังคา แล้วก็ด้านล่างครับผมนี่เป็นตัว Leader ครับผมมองไกลๆเหมือนตัว GR Sport เลยนะครับ นี่คันนี้แล้วก็ด้านล่างครับผมด้านล่าง นี่ ท้าย GR Sport เหมือนกัน แล้วก็ติดเพจ GR เข้าไปครับนี่ครับลูกค้า นี่เลย ดูรอบคันกัน นี่ครับ คันนี้แต่งไว้แล้วรอ ตกแต่งเพิ่มเติมครับ ส่งมอบให้ลูกค้า ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าโปรโมชั่นตอนนี้แถมฟรีเลยแปลงหน้าแปลงท้าย GR Sport นะครับผม รวมไปถึงไฟหน้าด้วยนะครับผม นี่เลย สวยไหมครับลูกค้า สวยมากครับคันนี้ แต่ถ้าปกติ ตัว GR Sport แท้ตรงเขี้ยวไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาวนี่แหละครับ คันนี้ก็เลยทำให้เหมือนตัว GR Sport มากที่สุดนะครับผม นี่ ส่วนลูกค้าอยากแต่งอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนล้อแม็กอะไรเงี้ยทางเราแต่งให้ได้ครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ยังไงก็ทักหาผมได้ตลอดเลยครับผม หรือถ้าอยากมาดูรถก็มาดูที่โชว์รูมของเราเลยก็ได้ โตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปด สาขาบายพาสนะครับผม นี่เลย สวยมากครับ <coughs> ถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมก็สามารถแวะมาหาผมได้นะครับ ผมเซลโยนะครับผม ยินดีให้บริการครับ มาโชว์รูมก็ มาถามหาได้เลยครับผมเซลโย เดี๋ยวผมพาดูรถสวยๆ จริงๆของเรามีหลายรุ่นนะครับที่แต่ง ไม่ว่าจะเป็นรีโวไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับผม แต่งได้หมดเลย นี่ ตัวนี้ก็ ถ้าเป็นตัว Leader S นะครับ คิ้วขอบประตูยังเป็นสีดำอยู่นะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นโครเมียม เราก็เปลี่ยนให้ได้นะครับผม นี่เลยสวยมาก ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ยังไงก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ผมเซลโยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด ห้า หก นะครับผม ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด ห้า หก หรือจะแอดไลน์มา สอบถามพูดคุยเพิ่มเติมก็ได้นะครับผม ผมยินดีให้บริการนะครับ ไม่ว่าท่านลูกค้าท่านไหนจะอยู่จังหวัดอะไรของเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปบริการให้ถึงที่ครับ นี่ แล้วก็คลิปนี้สุดท้ายแล้วนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ